ข้อเก้าเนือพระ ผิวพระ พี่น้องครับหลวงพ่อเดิมรุ่นนี้สองสี่แปดสองรูปเหมือนปั๊มนี้จะเป็นเนื้ออัลปาก้าที่มีความพิเศษก็คือมันจะเหมือนช้อนส้อม สีอัลปาก้ามันไม่ได้ขาวแวววาวเหมือนอัลปาก้าทั่วไปเพราะว่ามันมีส่วนผสมของช้อนส้อมลงไปด้วยเพราะฉะนั้นมันก็จะออกมาเป็นลักษณะสี แบบนี้นะครับขาวอมเหลืองอมเทานิดๆแล้วก็มีความประกายแวววาวขณะเดียวกันมันก็จะต้องมีความหม่นเก่าอยู่ด้วย นะฮะเพราะสองสี่แปดสองถ้ายังใหม่กิ๊กแล้วก็เลิกคุยแล้วครับต่อให้อัลปาก้ายังไงมันก็ต้องมีความเก่ามีรอยขีดรอยข่วนนะครับมีรอยขีดรอยข่วนเหมือนเงินเก่าอ่ะมันจะต้องมีรอยขีดรอยข่วนมีลักษณะความเก่ามีสาของโลหะนะครับ อ่าแล้วเนื้อจะเป็นเอกลักษณ์นะครับสีจะเป็นเอกลักษณ์ไม่ได้ขาววับวับนะครับไม่ใช่นะครับของหลวงพ่อเดิมนี่จะเป็นสีคล้ายๆช้อนส้อม ถ้าเรานึกไม่ออกไปเอาช้อนส้อมในครัวเรามาดูเราก็จะเห็นภาพเลยว่าเป็นยังไงนะพี่น้องครับอันนั้นคือสีหรือว่าลักษณะของเนื้อหาแล้วก็เรามาลงกล้องดูเราจะเข้าใจที่อาจารย์นั้นพูดไป นะครับเรามาดูครับความเก่านี่ครับเห็นไหมมีขีดมีข่วนมีรอยซีดนะรอยอมเหลืองนิดๆเห็นไหมครับ อ่าและขณะเดียวกันสีก็เป็นสีช้อนส้อมนี่ครับ นี่คือผิวพระนะครับเนื้อปากก้านะครับมีความแข็งแต่มันก็ สามารถถูกขีดถูกข่วนได้มีรอย ยุบรอยบุ๋มรอยที่เป็นส่องดูลึกๆแล้วมันก็จะเป็นเห็นไหมครับเป็นคล้ายๆผิวโลกพระจันทร์เลยไหมครับ อ่าแต่ตอนปั๊มมาครั้งแรกมันจะเรียบนะพี่น้องแต่การเวลาผ่านไปเนี่ยตั้งแต่สองสี่แปดสองพี่น้องคิดดูครับมันจะต้องมีขูดมีขีดมีข่วนมีอะไรอย่างเงี้ยมีรอยเป็นเรื่องธรรมดานะครับเป็นเรื่องธรรมดานะครับนั่นแหละเขาเรียกว่าธรรมชาติถ้าไม่มีรอยไม่มีอะไรซะเลยนะเลิกคุยนะครับยกเว้นว่าเก็บอย่างดีในกำมะหยี่ตั้งแต่ต้นอันนั้นกรณีหนึ่งแต่พระทั่วไปที่เราเล่นหาจากพี่น้องจากเพื่อนๆจากชาวบ้านจะต้องมีการผ่านมือ จะต้องมีการใช้จะต้องมีการลักษณะแบบนี้แหละครับความเก่า นะฮะสำคัญคือสีช้อนส้อม และธรรมชาติของความเก่าต่างๆเหล่านี้ครับผม